สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะมีเกมยันเดเช่นอันนี้นั่นเองค่ะที่เราถือนะ แล้ววันนี้เราจะมาเล่นให้ดูกัน ก็คือมันจะมีสองคนใช่ไหมอ่ะแต่ เกมนี้นะคะ เห็นไหม เห็นไหมทุกคน เพื่อไม่รอการเสียเวลา เรามาเข้าเกมกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้ก็คือต้องผลัก ว่า ขาก็จะกลายเป็นแบบนี้ โอ๊ย นั่นก็คือ เล่นเองนะคะไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้เล่นคอมด้วยนะคะ ถ้าเป็นคอมมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งที่มันไม่มีกลุ่มอันนี้มีกลุ่มนะ นี่มันก็จะมีลักษณะแบบนะ นี่คือกลุ่มค่านี่คือกลุ่มวิ่งนะกลุ่มวิ่งเนี่ยกลุ่มค่าอยู่ตรงนี้ นะอยู่กลุ่มวิ่งตรงนี้ เดี๋ยวจะวิ่งให้ดูนะเดี๋ยวแป๊บนึง เราจะไปฆ่าก่อนกันเลย เราจะฆ่าอีเขียวก่อนนะคะ อีเขียว แก่นะแก่ ให้ บอกคลิปนี้ ไม่มีคำ เฮ้ย อีเขียวแกชอบล้อเลียนฉันใช่ไหมฮะอีแก่ แกก็เหมือนกันนะอีแก่อีแก่ นี่ไงชุดเปื้อนเลือดเลยใช่ไหม เจ้า จริงๆนะไม่มี ตัวนี้นะมันวิ่ง โค้งร้อยศพ เดี๋ยวจะตกแมปให้ดูนะ ก็เดินเดินไปนะคะ จะวิ่งก็ยิ่งวิ่งมือ อันนี้ก็คือ เราจะตกแมปให้ดูนะอันนี้ห้ามตกเลยนะ สมมติถ้าใครเบื่อหรือว่าอยากตกแมปก็ตกแมปได้นะคะ มันก็จะเป็นจอขาวเห็นกางเกงในหนังคนนี้ด้วยนะคะ มันเป็นแบบนี้นะเดี๋ยว แป๊บนึง เนี่ยเอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยว นี่นะคะตรงนี้เนี่ยโอ๊ย เดี๋ยว แค่ใครอยาก เปลี่ยนไอ้ตัว ก็มาเล่นนะคะอันนี้คือไม่มีลิงก์นะคะ มันจะเดินตุบ ตุบ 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 เดินเดินแบบ ก้าวทีละก้าวก้าวทีละก้าวถ้าอยากวิ่งค่ะก็กดตรงนี้ ก็จะวิ่งนะคะ เราจะเป็นยันโดเระก็ เดี๋ยวก็คือเดี๋ยว ขนาดนี้ก็จบกันเลยนะคะสำหรับเกมยันโดเระตัวใหม่นะคะ สวัสดีนะคะ ถ้าจะมาฆ่าแก พวกแกไม่ติดตามฉัน ฮ่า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 แก บ๊ายบายนะคะทุกคน จึ๊บจึ๊บ บ๊ายบายแล้วฮานี้ก็เจอกันตอนอื่นนะคะบ๊ายบายอันนี้ก็คือห้องทำคลิปนะคะ บ๊ายบาย